I want everybody on the right side. I feel so
The Fun Factory.
right about now. Give me some more. And walk
สวัสดีครับผม พวกผมนะครับวันนี้ช่อง ส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ ฟอร์ด นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเกียร์ สิบหกคูณแปดนะครับหรือว่าเกียร์แปดคูณสี่นะครับ ถ้ามี torque ก็สิบหกนะครับ ถ้าไม่มี torque ก็แปดนะครับแปดคูณสี่แต่ตัวนี้มี torque นะครับ torque ต่อกระต่าย มันเป็นเกียร์ข้างนะครับเกียร์ตัวนี้ครับแนะนำมันก่อนเป็นเกียร์ข้างแปดคูณสี่นะครับ ข้อดีของเกียร์ตัวนี้ก็คือ เดินหน้าถอยหลังนะครับ มันจะถอยหลังได้สี่ระดับนะครับก็คือเกียร์ low ถอยได้ low หนึ่ง low สอง low สาม low สี่นะครับ ถอยหลังเร็วสุดก็คือเกียร์ low สี่ นะครับ เดินหน้าก็ได้ได้หลายระดับนะครับ คล้ายๆกับเกียร์คูโบต้า ตัว เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู ห้าศูนย์หนึ่ง ก็จะประมาณนั้นนะครับเกียร์เกียร์รอบจะไว เกียร์ low แต่รอบจะไวนะครับตัวนี้ ข้อดีครับเกียร์ตัวนี้ก็คือทำงาน บนที่ลาดชันนะครับมันจะดีกว่าเกียร์แปดคูณสองนะครับก็คือรอบถอยหลังนะครับมันจะดีกว่าที่ตรงถอยหลังนะครับ ถอยหลังเกียร์ตัวนี้เราสามารถเล่น slow ได้ครับเพราะว่าเกียร์เร็วเนี่ยมันถอยไม่ไหวแน่นอนครับ บนบนที่ลาดชันนะครับ มันถอยไม่ไหวมันต้องเล่น slow นะครับว่า slow สี่เนี่ยมันรอบมันจะได้พอดีครับ slow สี่ slow สามนะครับ มันจะถอยหลังได้พอดีนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ อยู่ที่ลาดชันนะครับและใช้เกียร์กลางแปดคูณสองเนี่ยบอกว่าถอยหลังไม่ไหว นะครับ พี่ๆน้องๆลองใส่เกียร์นี้ดูครับ เกียร์ลูกนี้ผมได้มา สองหมื่น บาทนะครับ นี่ครับดูรหัสนะครับ เนี่ยผม รหัสนะครับเกียร์พวกนี้จะไม่ขึ้นต้นด้วย เอฟ บี หรือ เอฟ เอ นะครับมันจะขึ้นต้นด้วย อี เอ นะครับ เป็นเกียร์ของตระกูลหนึ่งศูนย์นะครับ เอ เอช หนึ่งนะครับ นี่นะจะประมาณนี้นะครับไม่ขึ้น เอฟ เอ หรือ เอฟ บี นะครับ มันจะขึ้นต้นด้วย อี เอ นะครับ แต่กันนี้เป็นฝาเกียร์กลางเกียร์ข้างมานะครับ ต้องซื้อฝาเกียร์กลางใส่นะครับของผมเพราะเป็นตู้เหลี่ยมผมจะเอาไปวาง เอ ที หกหนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะว่าบ้านผมมันเนินเยอะมากครับเป็นที่ลาดชันเยอะ เกียร์กลางมันถอยไม่ไหวครับ ส่วนเกียร์ตัวนี้ครับ มันจะด้อยกว่าเกียร์กลางก็คือมันความทนมันจะสู้เกียร์กลางไม่ได้ครับ เกียร์ตัวนี้ แต่ว่าประมาณ ถ้าเกียร์ดีๆเนี่ยประมาณสิบปีครับสิบกว่าปีกว่าจะหลุดนะครับมันจะชอบหลุดเกียร์สามเกียร์สี่นะครับพวกนี้นะครับก็เสียมันนะครับแต่ว่าก็คุ้มนะครับกับราคาไม่กี่บาทครับเกียร์แบบนี้ครับ แต่เราทำงานได้ดีนะครับเพราะว่าเราไม่เครียดนะครับทำงาน เราถอยสบายนะครับ ถอยแบบนิ่มๆนะครับ เนี่ยผมมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับเป็นเกียร์แปดคูณสี่นะครับหรือสิบหกคูณแปดนะครับถ้ามี torque อันนี้อันนี้มี torque เป็นเกียร์สิบหกคูณแปดนะครับ ถอยหลังได้แปดเกียร์ ถ้ามี torque นะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ผม อันนี้เป็นฝาเกียร์ข้างครับ นี่ครับผมมี torque นะครับ ส่วน torque เกียร์กลางเกียร์ข้างกับเกียร์กลางเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ มันจับใส่กันไม่ได้นะครับ torque เกียร์ข้างก็คือเกียร์ข้างไปเลยนะครับ torque เกียร์กลางก็ torque เกียร์กลางนะครับ torque เกียร์ข้างมันใส่กันไม่ได้นะครับ นี่ครับผมเกียร์ ถ้าที่เสมอเนี่ยมันจะช้าไปนะครับเกียร์นี้ครับ แต่ถ้าที่แบบเป็นเป็นเนินเป็นที่ลาดชันนะมันจะพอดีนะครับรอบ รอบมันจะถอยได้พอดีเดินหน้าก็พอดีนะครับเพราะว่าที่สูงๆเราไม่ต้องการรอบเร็วนะครับเราต้องการรอบเรื่อยๆนะครับช้าๆนะครับผม ถึงเกียร์ตัวนี้ครับจะตอบโจทย์พี่ๆน้องๆที่อยากจะ ใส่เกียร์มันช้าลงนะครับ ก็ลองดูครับพี่ๆน้องๆครับลูกลูกไม่กี่หมื่นครับพวกนี้ครับลูก ถ้าเป็นเก่านอกแท้ไม่เกินสามหมื่นกว่าผมว่าตรงนั้นแหละนะครับ ถ้าเก่าไทยก็สองหมื่นกว่า สองหมื่นตรงนั้นนะครับ ถอยหลังเนี่ย บอกเลยครับว่าสุดยอดนะครับ ที่เปียกๆอะไรเนี่ยล้อจะฟรีแบบคูโบต้านะครับก็คือถอยดีครับ แต่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันต้องใส่ slow พอใส่ slow มันช้านะครับ มันจะอืดอืดอืดทั้งวันนะครับ แต่เกียร์นี้ไม่นะครับเกียร์นี้มัน รอบมันจะได้ครับเป็นเกียร์ slow สี่ ถอย slow สี่เดินหน้า slow สี่ก็ได้นะครับ ดันนี่แรงดีสุดนะครับเกียร์นี้ครับ นี่ครับผมเกียร์แปดคูณสี่นะครับ มันจะติดอยู่ในหนึ่งศูนย์นะครับ พวกตระกูลหนึ่งศูนย์นะครับทั่วไปแล้วก็มันจะมีแบบเกียร์คอนะครับ เกียร์จะอยู่ที่คอกันเกียร์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นฝาเกียร์ข้างนะครับ เป็นเกียร์ด้านข้าง มันจะติดอยู่ในตู้ตู้โค้งนะครับแบบนี้ครับถ้าเป็นเกียร์ข้างแบบนี้มันจะติดในตู้แอร์แบบตู้โค้งตู้โค้งนะครับ กระจกโค้งนะครับ ฝาข้างผมผมเอาออกนะฝาข้างนี้ใส่ไม่ได้ของผมนะผมต้องซื้อฝากลางที่เป็นของเกียร์แปดคูณสี่มาใส่นะครับ เพราะว่าฝากลางมันต้องใส่ฝากลางนะครับเพราะว่าตู้ผมเป็นตู้เหลี่ยมมันมันใส่ไม่ได้ครับฝาเกียร์ข้างมันติดตู้นะครับ ผมจะเอาไปวาง เอ ที หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะว่า เอ ที เนี่ยรอบถอยหลังมันจะไวนะครับ ผมต้องการให้มันช้านะครับให้มันช้าลงเยอะยิ่งดีแต่อย่าช้าเหมือนรูมันนะครับโอ้โหสโลมันโอ้โหโคตรช้าเลยผม แต่เกียร์ตัวนี้จะได้รอบพอดีกันนะครับ ครับผมนี่ก็คือถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดรอบวัยทำงานบนที่ลาดชันบนบนเนินนะครับ ใช้เกียร์กลางแล้วบอกว่าถอยไม่ไหวพอใส่ slow ก็ช้านะครับพี่ๆน้องๆลองซื้อเกียร์นี้ไปใส่ดูครับใส่ได้เลยครับผม นี่นะครับ ครับ แมวผม <laughs> เดี๋ยวผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง ส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ ฟอร์ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเกียร์แปดคูณสี่นะครับหรือว่าเกียร์สิบหกคูณแปดนะครับ ก็มาอธิบายพี่น้องๆฟังฟังฟังกันนะครับว่ามันดียังไงนะครับ ทำงานบนเนินนี้ยกให้เขาเลยนะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิปการติดตั้งเกียร์ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไม่ไม่กี่วันนี้ครับจะติดตั้งเกียร์แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ